เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเรากันก่อนเลย นั่นก็คือในรายของทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาเด็กปั้นของทีมเรานั่นเองหลังจากเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ ย้อนกลับไปในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วหลังจากที่เขาเพิ่งย้ายกลับมาจากการยืมตัวกับทางโบลตันวันเดอร์เรอร์แบดลีย์ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในสมัยที่ทางเยอร์เก้นคล็อปป์อดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรายังกุมบังเหียนอยู่และเขาก็ได้ลงสนามไปรวมทั้งสิ้น 23 นัดและมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทางลิเวอร์พูลผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จ ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้แม้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนผ่านมาสู่ยุคของกุนซือคนใหม่อย่างทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนแต่ตัวของทางแบรดลีย์เองก็ยังคงได้รับความไว้วางใจและได้รับโอกาสลงสนามรวมไปแล้วทั้งสิ้นถึง 22 เกมด้วยกัน แม้ว่าในตอนนี้เขากำลังจะรักษาตัวจากปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่แต่เขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่แสดงศักยภาพออกมาให้เห็นว่าสามารถที่จะทำผลงานได้ไม่แตกต่างกับนักเตะตัวจริงในตำแหน่งเดียวกันอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เลย ล่าสุดจากผลงานที่ยอดเยี่ยมดังกล่าวข้างต้นนั้นก็ทำให้ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรามีความตั้งใจที่จะตกรางวัลให้กับเขาด้วยการมอบสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวให้กับเจ้าตัวหลังจากปัจจุบันเขาเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราอีกราว2 ปีด้วยกัน ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวข้างต้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นทางเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเรานั่นเอง ลิเวอร์พูลต้องการจะตกรางวัลให้กับทางครอนอร์แบดลีย์สำหรับพัฒนาการอย่างต่อเนื่องของเขาด้วยการปรับปรุงสัญญาฉบับใหม่และจะเป็นการมอบสัญญาระยะยาวให้กับเขาไปพร้อมกันด้วยดอยกล่าว การเจรจายังคงเดินหน้าต่อไประหว่างทางผู้บริหารของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลกับตัวแทนของทางแบรดลีย์หลังจากเจ้าตัวพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งพุ่งแรงมากที่สุดตลอดช่วงเวลา 18 เดือนที่ผ่านมา ทั้งนี้สำหรับทางแบรดลีย์นั้นเขาเพิ่งจะเซ็นสัญญาครั้งล่าสุดกับทีมของเราย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมในปี 2023 แต่จากอิทธิพลและความสำคัญที่เขาแสดงออกมาให้เห็นต่อทีมณช่วงเวลาเหล่านั้นก็ทำให้ทางสโมสรของเราต้องการที่จะปรับปรุงสัญญาของเขาโดยจะมีการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับเจ้าตัวขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูสถานการณ์ล่าสุดสำหรับการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศในฤดูกาลนี้กันบ้าง เมื่อทีมของเราก็กรุยทางเข้าสู่รอบชิงดำไปฟาดแข้งกับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งจะเป็นการแข่งขันที่สนามเวมบลีย์ในช่วงกลางเดือนที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดมันก็มีข่าวอัปเดตที่สำคัญออกมาว่าทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะขาดอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญของพวกเขาอย่างทางเลวิสฮอลล์แบ็กซ้ายดาวรุ่งอนาคตไกล เมื่อตัวของเขาเองได้ลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่ทางนิวคาสเซิลบุกมาปราชัยให้กับทางลิเวอร์พูลของเราที่สนามแอนฟิลด์ย้อนกลับไปเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้วโดยสกอร์ 2-0 ซึ่งในการแข่งขันนัดดังกล่าวก็ทำให้ทางฮอลได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าและก็เป็นสาเหตุที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงพลาดการลงสนามในการแข่งขันศึก FA คัพที่ทางนิวคาสเซิลเองก็มาปราชัยคาบ้านในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คของพวกเขาให้กับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป 2-1 ล่าสุดตัวของทางเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของทางนิวคาสเซิลก็มีการออกมายืนยันแล้วว่าหลังจากเข้ารับการสแกนอาการบาดเจ็บอย่างละเอียดมันมีความจำเป็นที่พวกเขาจะต้องส่งฮอลไปเข้ารับการรักษากับแพทย์เฉพาะทางพิเศษซึ่งจะทำให้เขาพลาดการลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลในเกมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่รออยู่ค่อนข้างแน่ ตัวของทางเรวิสฮอลมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซึ่งเขาได้รับมาหลังจากเกมกับทางลิเวอร์พูลนะฮาวกล่าว ในตอนนี้การฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขาเป็นไปได้แบบไม่ดีเลยและเขาก็ยังคงรู้สึกเจ็บอยู่ หลังจากที่เขาเข้ารับการสแกนแล้วในตอนนี้เราคาดว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องส่งเขาไปพบกับแพทย์เฉพาะทางพิเศษ เรากำลังรอดูข่าวเพิ่มเติมอยู่นะแต่มันยังไม่สามารถที่จะบอกกรอบเวลาที่แน่ชัดได้ว่าเขาจะสามารถกลับมาลงสนามได้เมื่อไหร่และอย่างไรกัน ทั้งนี้หากท้ายที่สุดแล้วดาวเตะวัย 20 ปีรายนี้ไม่สามารถที่จะลงสนามเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเราได้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ของทางนิวคาสเซิลที่น่าจะส่งผลกระทบกับเกมรับของพวกเขาไม่น้อยกันเลยทีเดียวหลังจากตัวของฮอลก็เรียกได้ว่าเป็นแข้งขาประจำที่ลงสนามให้กับพวกเขาอย่างสม่ำเสมอในซีซั่นนี้อีกด้วย ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศและความพร้อมของทางฝั่งคู่แข่งของเราอย่างทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย หลังจากเมื่อวานนี้มันมีกระแสข่าวออกมาเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนของเขาหลังจากที่เจ้าตัวเองก็พลาดการลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเราในเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้ว ทั้งนี้เขาสามารถที่จะเรียกความฟิตกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงในการเผชิญหน้ากับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้สำหรับการแข่งขันในศึก FA คัพเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่เจ้าตัวก็อยู่ในสนามไม่ครบ 90 นาทีและถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงท้ายเกมของเวลาปกติและไม่ได้ลงเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษ นั่นจึงทำให้มันมีความเป็นกังวลใจกันว่าตัวของทางอิซักจะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอีกครั้งหนึ่งแล้วหรือไม่อย่างไรกัน ทว่าล่าสุดตัวของทางเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของทางนิวคาสเซิลก็มีการออกมาอัปเดตสื่อข่าวส่งความในประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันและเจ้าตัวก็ยืนยันว่าการที่เขามีการถอดเอาทางอิซักออกมาดังกล่าวข้างต้นนั้นเป็นเพียงมาตรการในการป้องกันเอาไว้ก่อนเพราะนักเตะแสดงให้ออกให้เห็นถึงความเหนื่อยล้าแต่มันยังไม่ถึงขั้นที่เป็นปัญหาอาการบาดเจ็บซ้ำที่เก่าเหมือนที่ใครหลายๆคนมีความเข้าใจกันไปในช่วงก่อนหน้านี้ ผมคิดว่าสำหรับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วเขามีอาการเหนื่อยล้าเล็กน้อยจากเกมการแข่งขันที่เขาลงสนามไปนะ ฮาวกล่าว ผมคิดว่าเขาสามารถทำหน้าที่และทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆให้กับทีมของเราเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่คุณจะเห็นได้เลยว่าทำงานหนักมากที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นในสนามซ้อมหรือในการแข่งขันจริง ดังนั้นใช่เลยหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บแต่เป็นแค่เรื่องของอาการเหนื่อยล้าเท่านั้นซึ่งผมก็คิดว่าเขาน่าจะสบายดีนะ ทั้งนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วฮาวจะมีการส่งตัวของทางอิซักลงสนามสำหรับเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในการเผชิญหน้ากับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันที่ 10 มีนาคมนี้หรือไม่ซึ่งจะเป็นโปรแกรมการแข่งขันก่อนที่เขาจะต้องมาเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเราต่อไปตามลำดับนั่นเอง หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันในอนาคตของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูโปรแกรมที่รอเราอยู่ตรงหน้ากันบ้าง นั่นก็คือการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกที่เรามีโปรแกรมจะต้องยกพลบุกไปเยือนทางเปแอสเชปารีสซังแชร์แมงที่สนามปาร์คเดอแปรงหลังจากพวกเขาก็เป็นหนึ่งในทีมที่กำลังเข้าฟอร์มมากที่สุดณเวลานี้และคว้าชัยชนะรวดมาถึง 10 เกมติดต่อกันในการแข่งขันทุกรายการ นั่นทำให้ตัวของทางเวอร์กิลฟานไดปะกลังกัปตันทีมของเราออกมายอมรับเลยว่าการที่เราต้องมาเผชิญหน้ากับทางปารีสแซงต์แชร์แมงณช่วงเวลานี้ไม่ใช่งานง่ายเลยแต่เราก็ยังคงหวังถึงการบุกไปคว้าชัยชนะเหนือพวกเขาให้ถึงถิ่นที่ประเทศฝรั่งเศสให้จงได้ มันจะเป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะและผมก็คาดว่านี่แหละคือสิ่งที่เราจะได้เห็นกันสำหรับการเผชิญหน้ากับทีมที่กำลังเข้าฟอร์มอยู่แบบนี้ฟานไดกล่าว ผมคิดว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะในการแข่งขันรอบเพลย์ออฟของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและมันก็จะเป็นงานที่ยากสำหรับทีมของเรา ในเกมเหล่านี้แหละคือเกมที่บรรดานักเตะทุกคนต่างก็อยากลงเล่นนะและเราเองก็ตั้งตารอมันอยู่เลย แต่ก่อนจะถึงเกมนั้นเรายังคงมีเวลาให้ใช้ร่วมกับครอบครัวของเราผมได้ใช้เวลาอยู่กับลูกๆและมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาให้เห็นตลอดช่วง2 สัปดาห์หลังว่าเราตั้งตารอเกมที่กำลังจะมาถึง แน่นอนว่าการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกมันยกระดับไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนะและในตอนนี้เราก็อยู่ในรอบน็อกเอาท์แล้วเราไม่มีเวลาอีกแล้วสำหรับข้อผิดพลาดหรือเกมที่ย่ำแย่ดังนั้นเราจะต้องพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด มันเหลือการแข่งขันอีก2นัดก่อนที่เราจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้และเราก็ต้องการจะทำผลงานให้ดีเพื่อแสดงให้เห็นว่าเรานี่แหละคือทีมที่สมควรจะผ่านเข้ารอบ เรารู้ดีว่าเราจำเป็นจะต้องต่อสู้อย่างหนักและเราก็จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเพื่อคว้าชัยชนะในการแข่งขันเกมนี้มาครองให้ได้นั่นแหละคือสิ่งที่เราพยายามจะทำและแน่นอนว่าเราเองก็ตระหนักดีว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีความอันตรายมากขนาดไหน การบุกไปเล่นที่กรุงปารีสมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะแต่คุณต้องไม่ลืมว่าหลังจากนั้นพวกเขาเองก็ต้องกลับมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์ของเราด้วยเหมือนกัน มันจะเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมมากๆและเราก็ต้องการแสดงออกให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นของเราเราต้องการจะโชว์ให้ทั้งโลกได้เห็นว่าลิเวอร์พูลคือทีมแบบไหนและเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง หลังจากฟังมุมมองของฝ่ายเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะจากทางฝั่งคู่แข่งของเราอย่างทางปารีสแซงต์แชร์แมงกันบ้างดีกว่า เมื่อก่อนหน้านี้เองตัวของทางลุยส์เอนริเก้นายใหญ่จอมแท็กติกของพวกเขาก็มีการออกมาเจิมก่อนเกมการแข่งขันในนัดนี้เอาไว้แล้วว่าพวกเขาไม่ได้หวั่นเกรงทางลิเวอร์พูลเลยและมองว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างกับทางตราหมาลิวที่พวกเขาเพิ่งจะคว้าชัยชนะมาได้แบบถล่มทลายถึง4-1เลยด้วยซ้ำไป แต่แม้ว่าตัวของทางเอนริเก้จะมีการออกมาให้สัมภาษณ์แบบไม่ได้ให้เกียรติทีมของเราเช่นนั้นแต่มันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับทางนาเซอร์อัลเคไรฟีประธานสโมสรของพวกเขาที่ออกมายกย่องทางลิเวอร์พูลเลยว่านี่คือทีมที่สุดยอดอย่างแท้จริงและการที่พวกเขาต้องมาเผชิญหน้ากับทางหงส์แดงนั้นก็ถือเป็นงานที่ยากยิ่งสำหรับพวกเขาด้วยเหมือนกัน ลิเวอร์พูลกำลังมีผลงานที่สุดยอดมากๆในการแข่งขันฤดูกาลนี้นะอัลเคไรฟีกล่าว พวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันลีกภายในประเทศหรือรวมไปถึงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ด้วยซึ่งตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับทีมของเรานะเพราะเราเองก็เกือบจะตกรอบในการแข่งขันตั้งแต่รอบลีกแล้วด้วยซ้ำไปหลังจากสามารถเก็บได้เพียงแค่4คะแนนจาก3เกมแรกของเรา แต่อย่างไรก็ตามเราก็มีนักเตะหนุ่มที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์มากมายและเราก็สามัคคีกันจนสามารถที่จะต่อสู้และผ่านเข้าสู่รอบมาได้เหมือนกัน มันมีสตาร์ดังคนใหม่หลายต่อหลายคนของทางปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ภายในทีมนี้นะ และผมเองก็รู้สึกภาคภูมิใจกับพวกเขาที่มีการเปลี่ยนผ่านมาสู่ปรัชญาตามที่เรามีการตั้งเอาไว้ในช่วงเวลาเพียงแค่สั้นๆทำให้เราสามารถที่จะพลิกฟอร์มการเล่นของเรากลับมาได้ หากคุณถามผมว่าอะไรคือเป้าหมายของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ แน่นอนว่ามันคือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะ ผมคงจะไม่ปฏิเสธในเรื่องนั้น แต่หากคุณถามผมต่อไปอีกว่าแล้วเราต้องการที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะในทุกเกมด้วยหรือไม่ ผมก็คงต้องตอบว่าใช่เลยมันเป็นแบบนั้น และเราเองก็อยากให้ทีมเล่นเน้นการเล่นเกมรุกเป็นหลักด้วย เราต้องการจะสร้างความสนุกสนานให้กับบรรดาแฟนบอล เรามีนักเตะพร้อมที่จะทำแบบนั้นได้ และนักเตะของเราก็มากเพียงพอที่จะสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นในปีนี้ในปีหน้าหรือแม้กระทั่งอีก 8 ปีข้างหน้า นั่นแหละคือรากฐานที่เราได้สร้างเอาไว้สำหรับอนาคตที่ยอดเยี่ยมของทีมนี้ แต่การเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าฟอร์มมากที่สุด ดังนั้นผมคาดว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่สูสีกันระหว่างทั้งสองทีม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายกันบ้าง วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดเลยก็ว่าได้ หลังจากตัวเลือกลำดับแรกภายในทีมของเราอย่างทางแอนดรูว์ โรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์นั้นได้ผ่านจุดพีคในเส้นทางอาชีพของเขาไปแล้ว ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาเมื่อทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันผ่านการจัดรายการทางช่อง YouTube ของเขาเองเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวของทางมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งจากทางสโมสรบอร์นมัธและมีการดำเนินการเพื่อที่จะทาบทามตัวเขาเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แม้ว่าสุดท้ายแล้วเราจะไม่ใช่ทีมเดียวที่แสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่ก็ตามที สำหรับทางมิลอส เคอร์เคสนั้นเขามีการเปลี่ยนทางเอเย่นในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมามาใช้บริการของทางริอันสปอร์ตนะลูมาโนกล่าว การตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นของทางเคอร์เคสมันค่อนข้างจะมีความชัดเจนมากๆว่าเขาต้องการที่จะหาสโมสรระดับท็อปและย้ายไปเล่นด้วยในช่วงเปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เขาให้ความเคารพกับทางบอร์นมัธเป็นอย่างมากแต่ในช่วงซัมเมอร์เขาเองก็ได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก็บข้าวของย้ายออกจากทางบอร์นมัธไปเพราะในช่วงเวลานี้เองมันก็มีหลายสโมสรมากๆที่แสดงความสนใจในตัวเขาอยู่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการเซ็นสัญญากับทางแพทริกดอกูไปแล้ว ดังนั้นพวกเขาจะไม่หานักเตะเข้ามาเพิ่มเติมสำหรับตำแหน่งนี้อีก ส่วนทางลิเวอร์พูลเองก็มีการจับตาดูทางเคอร์เคสอยู่ พวกเขาคอยตามดูนักเตะรายนี้มาอย่างยาวนาน และแน่นอนว่าตัวของทางเคอร์เคสเองก็จะมีลิสต์รายชื่ออยู่ในหลายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เฉพาะกับทางลิเวอร์พูลเท่านั้น ดังนั้นนี่จะเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราเพิ่มเติมกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่จะขยับมาดูในตำแหน่งศูนย์หน้ากันบ้าง ว่าหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงมากที่สุดสำหรับการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกณฤดูกาลนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคศูนย์หน้าของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเอง หลังจากเจ้าตัวมีส่วนร่วมในการทำประตูไป 24 ลูกจากการลงสนาม 24 เกม หรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยจะมีส่วนร่วมในการทำประตูแทบจะทุกนัดที่เขาก้าวเท้าลงสนามเลยก็ว่าได้ โดยแบ่งเป็นการที่เจ้าตัวยิงประตูด้วยตัวเองไป 19 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูต่างหากอีก 5 ลูกด้วยกัน จากผลงานอันเอกอุดังกล่าวข้างต้นนั้น ก็ทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรชั้นนำของทวีปยุโรป ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาว่าทาง Newcastle Chronicle ซึ่งเป็นสื่อของทางฝั่ง Newcastle เองก็มีการออกมายืนยันข่าวเลยว่าลิเวอร์พูลมีการยื่นข้อเสนอแรกในการทาบทามตัวของนักเตะเข้ามาแล้ว ด้วยการที่พวกเขาขอเสนอทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยบวกเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อมาขอแลกตัวกับทางอิซัค ทั้งนี้แม้ว่าสื่อเจ้าดังกล่าวจะไม่ได้ระบุตัวเลขที่แน่ชัดออกมา แต่มันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าน่าจะอยู่ที่ตัวเลขเบื้องต้น 40 ล้านปอนด์บวกกับทางนูนเยสเพื่อขอซื้อตัวทางอิซัคในครั้งนี้ แต่แม้กระนั้นข้อเสนอดังกล่าวข้างต้นก็ได้ถูกทางนิวคาสเซิลตอบปฏิเสธกลับไป ซึ่งเราก็ยังคงต้องมารอดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะมีการยื่นข้อเสนอตามมาเป็นครั้งที่ 2 ต่อไปในอนาคตข้างหน้าหรือไม่ หลังจากที่ทีมของเราตีมูลค่าของทางนูนเยสเอาไว้ที่ 60 ล้านปอนด์ ซึ่งหมายความว่าข้อเสนอแรกที่เรายื่นให้กับพวกเขาไปจะมีมูลค่าสุทธิที่ 100 ล้านปอนด์ ซึ่งถูกตอบปฏิเสธกลับไปแล้วนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับตัวของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคมาจากทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกเช่นเดียวกัน เพราะนอกจากการที่ทีมของเราจะเริ่มมีการขยับตัวในการทาบทามนักเตะกับทางต้นสังกัดของเขากันไปแล้ว ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางอินดี้ไคล่านิวส์ก็มีการยืนยันออกมาอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลมีการนัดหมายกับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะเพื่อเข้าพูดคุยกับทางผู้บริหารของเราในอีกทางหนึ่งควบคู่ขนานกันไปด้วย ข่าวเจาะพิเศษเอเย่นต์ของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคจะเข้าพบกับทางผู้บริหารของทางลิเวอร์พูลในสัปดาห์นี้ และก็จะเข้าพบกับทางผู้บริหารของทางอาร์เซนอลในสัปดาห์หน้าอินดี้ไคล่านิวส์ระบุผ่านหน้า X ของพวกเขา แหล่งข่าวของเราได้ยืนยันว่าตัวของนักเตะรู้สึกเป็นกังวลใจเกี่ยวกับระบบการเล่นเกมรุกที่ค่อนข้างจะขาดแคลนสำหรับทีมของทางมิเกลอาร์เตตา แต่ตัวของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคนั้นได้สร้างความประทับใจอย่างยิ่งให้กับทางอาร์เนอร์สล็อตสำหรับพิมพ์เขียวของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางอินดี้ไคล่านิวส์ก็หมายความว่าลิเวอร์พูลของเราน่าจะกุมความได้เปรียบเหนือกว่าทางอาร์เซนอลหากมันต้องมีการเปิดศึกแย่งชิงตัวนักเตะขึ้นมาจริง แต่เราเกินเป็นจะต้องฟังหูไว้หูกับข่าวนี้ก่อนนะครับ เพราะหลายๆ ครั้งที่สื่อเจ้านี้ก็มักจะเล่นข่าวเกินความเป็นจริงไปมากด้วยเหมือนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ